วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะก็เป็นช่วงที่พวกเราจะมากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร เมื่อเรากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรแล้ว ก็ต้องขวนขวายในการที่จะ เอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น คือนำไปทำความเข้าใจ พินิจพิจารณาในข้อธรรมนั้นๆว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างไร ดังนั้นก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะมหาบุรุษ32ประการ และก็น่าจะ เดินทางมาถึง ช่วงสุดท้าย เพราะว่าประเด็นหลักๆที่อยากให้พวกเราได้ทราบ ประเด็นหลักๆที่อยากให้พวกเราได้เข้าใจ ก็แทบจะนำมาให้ทั้งหมดแล้ว ที่ผ่านมาเราได้ทราบไปแล้วว่า ผู้ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษคืออวัยวะร่างกายเป็นไปตาม ตำราของลักษณะมหาบุรุษนั้น จะมีประโยชน์อย่างอื่นที่เกิดขึ้นกับชีวิต ความเป็นอยู่อะไรบ้าง ลองทบทวนดูละกันว่าเราจำได้ครบถ้วนหรือไม่ ตั้งแต่เรื่องของ การที่เป็นผู้มีบริวารมาก ต้องสร้างเหตุอะไร การที่ จะเป็นเหตุให้ เป็นที่ ติดตาต้องใจของมหาชนนะจะต้องสร้างเหตุอะไร การที่ทำให้มหาชนประพฤติตาม เราได้จะต้องสร้างเหตุอะไร การที่จะทำให้มหาชน นะอยู่ใกล้ชิดกับเราต้อง ทำอย่างไร การที่จะทำให้ เรามีบริวารนะที่ไม่แตกแยกกันจะต้องทำอย่างไร การที่เราจะเป็นผู้ทำให้บริวารเคารพเชื่อฟังจะต้องทำอย่างไร จะเป็นเหตุให้บริวารของเรา เป็นคนสะอาดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจจะต้องทำอย่างไร ใครจำไม่ได้ก็ต้องกลับไปทบทวนในเรื่องของลักษณะมหาบุรุษ32ประการ จะไม่เสื่อมจากโภคสมบัติจะไม่เสื่อมจากทรัพย์ เพราะเหตุอะไร จะเป็นผู้มีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากจะต้องสร้างเหตุอะไร จะทำให้เป็นผู้มีอายุยืนและมีโรคน้อย นะ จะต้องทำอย่างไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเราได้ฟังไปแล้ว นะได้เอาตัวอย่างมาอ่านให้ฟัง เป็นที่เรียบร้อยเลยว่าต้องสร้างเหตุแบบนี้แบบนี้ แล้วก็จะได้รับผลอย่างนี้อย่างนี้ จะสังเกตว่าในลักษณะมหาบุรุษ32ประการเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคก็กล่าว มีส่วนที่คล้ายคลึงกับ ธรรมะบทอื่นๆก็คือ ชีวิตเราจะเป็นไปอย่างไร เมื่อได้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยภายนอก แต่ เกิดขึ้นมาได้เพราะเหตุปัจจัยภายในคือการกระทำของเรา พระองค์จึงอธิบายค่อนข้างละเอียดว่า เรามุ่งหวังชีวิตให้เป็นอย่างนี้ต้อง สร้างเหตุอย่างนี้ไป ทำอย่างนี้ไป มุ่งหวังชีวิตเป็นอย่างนั้น ก็ต้องสร้างเหตุอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นไป ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยการลงมือกระทำของเราเอง การพวกเราได้เข้าใจอย่างนี้นี่แหละคือหลักการ หรือ concept เกี่ยวกับเรื่องกรรม เรื่องผลของการกระทำในทางพุทธศาสนา สุขหรือทุกข์ไม่ได้เกิดจาก สิ่งอื่นบันดาล เทวดาก็บันดาลสุขทุกข์ให้เราไม่ได้ เราเองก็บันดาลสุขทุกข์ให้ตัวเองไม่ได้ เป็นแต่เพียงว่าเราสร้างเหตุ เพื่อความเป็นผู้มีสุขหรือทุกข์ ขึ้นมาด้วยตัวเองได้นั่นเอง เราไม่มีอำนาจที่จะไปชี้ ที่จะไปเสกที่จะไปเนรมิตให้ตัวเองมีความสุขหรือความทุกข์ แต่เรา ต้องลงมือกระทำลงมือปฏิบัติ แบบนี้แบบนี้ชีวิตจึงจะมีความสุขความเจริญ แต่ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่ง ในลักษณะตรงกันข้าม ก็อาจจะทำให้เรามีความทุกข์ถึงความลำบากนะไม่มีความเจริญมีแต่ความเสื่อม ดังนั้นนะพระผู้มีพระภาคก็จึงกล่าวเอาไว้อยู่ว่า สุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้เกิดจากใครๆบันดาลแม้กระทั่งตัวเราเอง ทุกอย่างเป็นไปตามหลักของ กรรมและผลของการกระทำ มันเป็นอย่างนั้นของมันตั้งแต่ไหนแต่ไร พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะอุบัติขึ้นมาหรือไม่อุบัติขึ้นมา หลักการเหล่านี้ก็ดำรงอยู่แล้ว เหมือนที่พระพุทธเจ้าของเราก่อนตรัสรู้สมัย สร้างเหตุปัจจัย เพื่อให้ได้ลักษณะมหาบุรุษนั้น สิ่งเหล่านี้ มีมาก่อนพระพุทธเจ้า เพราะมันเป็นธรรมดาของโลกมันเป็นธรรมชาติที่เมื่อทำอย่างนี้แล้วจะได้รับผลอย่างนี้ และก็เป็นไปได้ที่พระผู้มีพระภาคสมัยก่อนตรัสรู้ อาจจะยังไม่ทราบว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ลักษณะมหาบุรุษ32ประการ เป็นไปได้ว่าพระพุทธเจ้าของเราในครั้งอดีต อาจจะเป็นผู้ยินดี ในกุศลธรรม หลายๆแบบ จึงทำให้ สมัยนั้นนะไม่ว่าจะเกิดชาติใดภพใด ก็ล้วนแต่ทำสิ่งที่เป็นกุศลนะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเองและแก่ผู้อื่น เพราะสั่งสมสิ่งเหล่านี้เอาไว้ มากเข้ามากเข้า จึงทำให้ได้รับผลคือได้รับลักษณะมหาบุรุษ และก็ส่งผลต่อมาคือได้ตรัสรู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แล้วเราก็มาดูหัวข้อสุดท้ายกัน ทำอย่างไร ศัตรูจะข่มขี่เราไม่ได้ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอธิบายไว้ในเรื่องนี้ว่า มีอยู่สองเรื่อง เอาเรื่องเดียวละกันเพราะมันยาวพระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้บากบั่นในกุศลธรรม สมาทานมั่นคงในกายสุจริต วาจาสุจริต มโนสุจริต ในการบริจาคทาน การสมาทานศีลการรักษาอุโบสถ การปฏิบัติ ต่อมารดาบิดา การปฏิบัติต่อสมณพราหมณ์ การอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และในกุศลธรรมอันยิ่ง อื่นๆ เพราะได้กระทำได้สร้างสมได้พอกพูนได้ทำให้ไพบูลย์ซึ่งกรรมนั้นๆไว้ ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตถาคตนั้นถือเอายิ่งกว่าในเทวดาเหล่าอื่นโดยฐานะ10ประการ คืออายุวรรณะสุขยศอธิปไตยที่เป็นทิพย์ และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นทิพย์ ครั้นจุติจากภพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้ลักษณะของมหาบุรุษข้อนี้คือ มีฝ่าเท้าเสมอ เหยียบลงก็เสมอ ยกขึ้นก็เสมอ ฝ่าเท้าถูกต้องพื้นพร้อมกัน มหาบุรุษพูดถึงพร้อมด้วยลักษณะอย่างนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นธรรมราชา มีทิศทั้งสี่เป็นที่สุด และเมื่อออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตก็ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ มีกิเลสเครื่องปกปิดอันเปิดแล้วในโลก เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็จะได้รับประโยชน์ข้อนี้คือ ไม่มีมนุษย์คนใดที่เป็นข้าศึกหรือศัตรูจะข่มขี่ได้ และเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับประโยชน์อะไร ก็จะได้รับประโยชน์ข้อนี้คือ ไม่มีข้าศึกหรือศัตรูทั้งภายในและภายนอก จะข่มขี่ได้ ศัตรูในที่นี้คือราคะโทสะโมหะ หรือศัตรูคือสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมและใครๆอื่นในโลก ก็ไม่สามารถข่มขี่ พระผู้มีพระภาคได้ วันนี้ก็ประเด็นเดียวแต่ก็เป็นเรื่องสำคัญ จะสังเกตว่าในเรื่อง นี้เนี่ย การที่เราพยายาม ทำความเพียรตั้งใจในการประกอบคุณงามความดี ทั้งด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ไม่ใช่แค่เรื่องทานนะเป็นเรื่องของศีลแล้วก็ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับบุคคลอื่นๆนะปฏิบัติตนเองเหมาะสมกับ ความเป็นลูกที่ต้องปฏิบัติต่อมารดาบิดา นะการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับสมณพราหมณ์หรือผู้ใหญ่ในตระกูล รวมไปถึงในกุศลธรรมอย่างยิ่งอื่นๆสั่งสมอย่างนี้ไปก็เช่นเดิม เป็นเหตุให้ไปเกิดในสวรรค์ และเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ก็จะ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่กว่าเทวดาอื่นๆด้วยลักษณะ10อย่างที่พวกเราได้ฟังไป อายุก็ยืนกว่าผิวพรรณก็งดงามกว่าสุขก็มากกว่ายศก็สูงกว่า ความเป็นใหญ่ก็มากกว่า อธิปไตยก็คือความเป็นใหญ่ เทวดา ผู้สร้างเหตุอย่างนี้ก็จะถึงความเป็นใหญ่กว่าเทวดาอื่นๆรวมไปถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ได้รับการบำรุง ได้รับการดูแลก็จะ ดีกว่าเทวดาอื่นๆไม่พอมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้ลักษณะมหาบุรุษด้วย และถ้าอยู่เป็นฆราวาส นอกจากจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว ศัตรูใดๆที่เป็นมนุษย์ก็ไม่สามารถข่มขี่รังแก พระเจ้าจักรพรรดิได้มีแต่พระเจ้าจักรพรรดิ เป็นผู้ปกครองมนุษย์ทั้งหมด เพราะอาณาเขต ครอบคลุมทั้งหมดเลย จรดมหาสมุทรทั้งสี่ นะ ทิศเหนือก็สุดมหาสมุทรทิศใต้ก็สุดมหาสมุทรตะวันออกตะวันตกก็สุดที่มหาสมุทร พระราชาอื่นๆที่เป็นเจ้าของแผ่นดินเดิมก็ไม่กล้าหือนะไม่กล้าแข็งข้อ กับพระเจ้าจักรพรรดินี่แหละ ลักษณะของการที่มีศัตรูไม่สามารถข่มขี่ได้ ใครลองไปอ่านพระสูตรเรื่องจักรวรรดิสูตรดู จะเห็นเลยว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ไปถึงเมืองใดไปถึงทิศใดพระราชาในเมืองนั้นในทิศนั้นก็สิโรราบยอมเป็นเมืองขึ้นยอมตกอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าจักรพรรดิ และพระเจ้าจักรพรรดิไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธใดๆ เอาชนะได้โดยธรรมเพราะเป็นธรรมราชา ด้วยความที่มีจักรแก้วที่มีอานุภาพมาก ใครเห็นก็กลัวใครเห็นก็ไม่กล้าสู้ ก็เลยทำให้พระเจ้าจักรพรรดิเอาชนะข้าศึกศัตรูโดยที่ไม่ต้อง ใช้กำลังทางทหารใดๆเช่นเดียวกันเมื่อ หากไม่เป็น คฤหัสถ์ แต่มาบวชเป็นบรรพชิตก็จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และเมื่อเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะอานิสงส์แห่งการทำความดีก็ยังมีอยู่เช่นเคย ก็ส่งผลในลักษณะเดิมคือ ข้าศึกใดๆก็ไม่สามารถข่มขี่พระผู้มีพระภาคได้ นะราคะโทสะโมหะก็ไม่อาจที่จะกล้ำกลายพระองค์ได้ หรือแม้แต่ สมณพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกก็ไม่อาจเอาชนะพระพุทธเจ้าได้เลย ไม่อาจมีอำนาจเหนือไปกว่าพระพุทธเจ้าได้เลย ไม่รู้ว่าเราคุ้นกันไหมที่เคยมีนะพระสูตรหนึ่ง มีปริพาชก ที่เขามีความสามารถเก่งกาจเรื่องการโต้คารม เขาไปคุยกับใครโต้เถียงกับใครทุกคนก็จะ ไม่อาจเอาชนะเขาได้เลย เขาก็มีความลำพอง นะมีความ รู้สึก เก่งกาจในความสามารถตัวเอง ก็ประกาศว่าจะเอาชนะพระพุทธเจ้า นะสุดท้ายพอมาพูดคุยโต้คารมนะโต้วาทะ กับพระผู้มีพระภาค สุดท้ายก็ยอมสิโรราบ พระพุทธเจ้าก็ยังกล่าวในลักษณะที่ว่า เหงื่อของพระองค์นะไม่มีแม้แต่หยดเดียว แต่เหงื่อของปริพาชกคนนี้ ไหลตั้งแต่หน้าผากจนกระทั่งหยดลงมาบนผ้าที่ตัวเองนุ่งนะ เหตุใดคนถึง มีเหงื่อตกขนาดนั้นก็คือมัน เกร็งมากมันตื่นเต้นมากมันถูกกดดันมากนั่นเอง นั่นแหละนี่คือตัวอย่างทำให้ทราบว่าใครๆก็ตาม ที่ปรารถนาจะเอาชนะพระพุทธเจ้าจะข่มขี่ พระพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีในลักษณะนี้ของพระสูตรอื่นๆเหมือนกัน พวกพราหมณ์ที่เป็นเจ้าลัทธิ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามาก ก็เคยมีบางคนที่ บอกว่าจะมาเอาชนะพระพุทธเจ้า แต่พอได้พูดคุยกันไปกันมา ทุกคนก็ยอม ยอมในพระปัญญาของพระพุทธเจ้าที่ สามารถโต้ตอบ พูดคุย อธิบายได้อย่างชัดเจนไม่ติดขัด ประกอบด้วยเหตุผล หลายคนก็จึงเปลี่ยนจากพราหมณ์ เปลี่ยนจากอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่าอื่นกลายมาเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค บางคน ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ บางคนขอออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วย มีหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นพวกเราเองที่ปรารถนาจะ ไม่ให้ข้าศึกศัตรูอื่นๆมา ข่มเหงข่มขี่เราได้ เราก็ต้องเริ่มต้นสร้างเหตุให้ถูกต้อง นะด้วยการ มั่นคงในคุณงามความดีที่เราทำนะทั้งเรื่องทานเรื่องของศีล และก็เรื่องกุศลธรรมอื่นๆโดยเฉพาะกายวาจาใจที่สุจริต โดยเฉพาะการปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อมารดาบิดาต่อสมณะและก็การทำตนให้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล ทำอย่างนี้แหละสั่งสมอย่างนี้แหละไป ก็กลายเป็นว่า ยากที่ข้าศึกหรือศัตรูจะข่มขี่เราได้ อันนี้ก็คือธรรมะที่เกี่ยวข้องกับลักษณะมหาบุรุษ ที่นอกจากส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลง ของอวัยวะในร่างกายก็ยังส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ ของเราในหลากหลายเรื่องในหลากหลายประเด็น ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคนที่มีฝ่าเท้าเสมอกัน ทุกวันนี้ก็เรียกว่า ฝ่าเท้าแบน ก็ยังพอมีให้เห็นปรากฏอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ลักษณะมหาบุรุษทั้งหมดก็มีแค่หนึ่ง ลักษณะ หรืออย่างคนที่ข้อนิ้วยาวเราก็คงเคยเห็น คนที่ฝ่าเท้ายาวเราก็คงเคยเห็น บางคนก็บ่นเลยว่า หารองเท้ายากมากเพราะเท้ามันยาว เกินกว่ามนุษย์ปกติ ไปดู ข้อนิ้วมือก็จะเห็นก็จะเรียวยาวกว่า คนส่วนใหญ่คนทั่วไป นี่แหละคือผู้ที่สั่งสมเหตุปัจจัยดีๆที่ได้กระทำเอาไว้ ได้ส่งผลต่ออวัยวะภายในร่างกาย มันถึงมีวิชาโงเ่เฮงหรือวิชาที่เรียกว่าโงเ่เฮงไง ดูลักษณะของคนแล้วก็บอกได้ว่า น่าจะมีลักษณะนิสัยใจคอแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ จริงๆก็มา น่าจะเป็นความรู้ที่มีมา ตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้านู่นแหละ นะเพราะอินเดีย พวกพราหมณ์ก็ทราบอยู่ว่าลักษณะมหาบุรุษ32ประการเป็นอย่างไร แต่เขาไม่ทราบว่าจะสร้างเหตุอะไรเพื่อให้ได้ลักษณะอย่างนี้ นะศาสตร์โงเ่เฮงก็จะคล้ายๆกัน ดูลักษณะของคนแล้วก็บอกว่า คนมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร และจริงๆมันก็ไม่ตรง 100% เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนได้ คนเราสามารถปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจได้ เลยทำให้หลายคนโงเ่เฮงมันเปลี่ยน นะ ช่วงหนึ่งก็อาจจะดูแย่ช่วงหนึ่งก็อาจจะดูดี ทำไมโงเ่เฮงมันเปลี่ยนได้ในคนคนเดียว เกิดขึ้นเพราะอะไร ซึ่งพุทธศาสนาของเราพระพุทธเจ้าก็กล่าวอยู่ว่า หลักๆก็คือเป็นผลของการกระทำนั่นแหละที่ทำให้ มนุษย์ เปลี่ยนไป กายวาจาใจของเรามันเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งใจหรือ ขี้เกียจแค่นั้นเอง และเมื่อกายวาจาใจเราเปลี่ยน ก็เป็นธรรมดาที่ อาจจะส่งผลให้ อวัยวะในร่างกายบางอย่างมันเปลี่ยนไปตาม อาจจะไม่ชัดเจน ในบางจุดแต่หลายๆจุดก็จะชัดเจนมาก ใครที่เคยศึกษาเรื่องพวกนี้ก็คงจะพอนึกภาพออกว่า โงเ่เฮงคนเรามันเปลี่ยนได้ แล้วคนไม่เข้าใจก็คิดว่าต้องไป ศัลยกรรมแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้ตรงกับโงเ่เฮง และชีวิตจะได้ดี ซึ่งมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุตราบใดที่เราไม่แก้ที่การกระทำ ไม่แก้ที่คำพูดไม่แก้ที่ความคิด นะเราจะไปเปลี่ยน จะไปเสริมจะไปตัดจะไปดึงอย่างไรมันก็ไม่ได้ช่วย เพราะสุขหรือทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยภายนอกมาส่งผลดลบันดาลให้ แต่สุขหรือทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัยภายในคือการกระทำของเรานั่นแหละ นะก็เพิ่มเติมให้กับพวกเราได้ทราบเป็นข้อมูลอย่างนี้ อันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวสอนเอาไว้ นะความรู้นี้ก็ยังเป็นปัจจุบันและก็ยังเป็นศาสตร์ บางแขนงที่ตกทอดกันมาอาจจะไม่ครบถ้วนแต่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพ เอาละวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา เดี๋ยวจะสายนะเดี๋ยวต้องเดินทางต่ออีก นะสุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวัฏัญญูวีตมัจฉรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทักขินา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขินาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสมาทาเทอปติวานจิตโตยาถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุเอากราบพระพร้อมกันครับ